นะเขาก็ว่า เวลาเปิ้นเข้าไปก็หาว่าเขาไปดูถูก แม่เปิ้น เนี่ยเราก็มัน บางครั้งมันก็ท้อนะถูกท้อนะแต่ที่จริงเขามีความตั้งใจหวังดีนะ เดี๋ยวนี้ยังหมดชาติเปิ้นอู้น่ะ ถ้าเขาจะเอาของอย่างไปฮื้อเปิ้นน่ะเขาจะต้องแยงดูเอาความจำเป็นหนึ่งต้องยากจนแท้ๆเขาถึงเข้าไปช่วยนะ บางคนมันเขาเขามีความตั้งใจจะดีแต่เปิ้นบอกคือความ คือความมันสนใจเขาอะ
ชมรมผู้สูงอายุประตูป่าก็ ตัวประธานเองเคยประสบตี ทางหมู่บ้านที่ใกล้เคียง โดน โดนยึดบ้านยึดที่ดิน สาเหตุมาจาก ลูกๆหลานๆ นำไป ขายฝากหรือจำนอง สุดท้ายมาก็ โดนยึด โดนขับไล่ออกจากพื้นที่ ก็สร้างความ โศกเศร้า เนาะคือคนเฒ่า ก็เลย ได้ตัวประธานก็เคยเป็นตำรวจก็ เห็นว่า เออตรงจุดนี้เขาบ่มีที่พึ่งพาบ่มีที่ปรึกษา ก็เลย คิดว่า น่าจะทำเป็น เป็นของตำบลไปเลยว่าจะทำให้เกิดผลดีของตำบลให้ผู้สูงอายุที่มาเข้าถึงสิทธิ์ ตามกฎหมาย ที่ว่าจะต้องทำอย่างไรบ่ให้ โดนลูกหลานโกง
อย่างแรกเลยเราก็ต้องประสานต่าง ประธานชมรมผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านนะครับให้เปิ้นช่วย หาปัญหานะครับว่าแต่ละหมู่บ้านมีปัญหาอย่างพ้องนะครับ จากนั้นเราก็จะมาประชุม ร่วมกันนะครับ ว่าปัญหาที่เราได้ดำเนินการค้นหาไหนมีอย่างพ้อง แล้วเราก็มาช่วยเหลือกันว่าปัญหาไหน น่าจะสำคัญแล้วก็ตอบโจทย์เป็นสิ่งใหม่สิ่งดีต่อชุมชนเราพ้องนะครับ เมื่อเราได้ตัว โครงการมานะครับ โครงการมาได้จื่อโครงการมาละนะครับเราก็ต้องวางแผนว่าผู้ดำเนินผู้ดำเนินงานผู้ร่วมโครงการของเราน่ะจะมีใครพ้อง ซึ่งโครงการของเรานี่คือโครงการเกี่ยวกับสิทธิ์นะครับ ซึ่งเราจะเป็นการสร้างแกนนำนะครับเราก็ได้ประสานไปทาง อย่างแรกเลยก็คือตัวของประธานผู้สูงอายุชมรมประตูป่านะครับ ที่เปิ้นจะต้องเป็นแกนนำนะครับสองก็คือประธานผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านนะครับ ทั้งทั้งเก้าหมู่บ้านนะครับ จากนั้นเขาก็จะจากนั้นเขาก็จะหาภาคีเครือข่ายครับ เช่นรพสต กศน ท้องถิ่น อสมครับที่เปิ้นสามารถเป็นแกนนำในการให้คำปรึกษาทางผู้สูงอายุได้นะครับ เมื่อเขาได้แกนนำมาแล้วนะครับเขาก็จะวางแผนว่า วางแผนในเรื่องที่เขาจะทำว่าเรื่องเขาที่เขาทำน่ะคือเรื่องอะไรอย่างโดยที่โดยที่เขาจะหา วิทยากรนะครับที่เปิ้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องสิทธิ์ที่เขาจะทำเนี่ยที่เปิ้นมีความรู้โดยตรงเลย มาให้ความรู้กับแกนนำของเขานะครับ เขาก็ได้เชิญวิทยากรจากสำนักงานอัยการมานะครับ เพราะว่าเปิ้นมีความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ สามารถให้คำตอบให้คำปรึกษากับ แกนนำได้นะครับเขาก็จะเขาก็จะได้เชิญเปิ้นมาบรรยายในโครงการของเขาครับผมกลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือแกนนำที่เอ่ยถึงไปข้างต้นแกนะครับ เอาเปิ้นมาอบรมเพื่อเปิ้นมาเป็นแกนนำของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ในการให้คำปรึกษาในการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีที่ประสบปัญหาในด้านนี้ครับผม ของเขานี่ก็คือหลังจากการอบรมแล้วเขาได้สร้างแกนนำละ แกนนำที่เปิ้นมีความรู้เรื่องสิทธิด้านผู้สูงอายุนะครับ ในการอบรมของเขาเนี่ยเขาสังเกตได้เลยว่าผู้ร่วมประชุมที่เขาเชิญมานะครับ เปิ้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เปิ้นมาด้วยตนเองนะครับ แสดงว่าเปิ้นมีความสนใจในโครงการของเขานะครับ การติดตามโครงการของเขานะครับ หลังจากเขาประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะมีเอกสารชุดความรู้เกี่ยวกับสิทธิผู้สูงอายุเนาะให้กับแกนนำแต่ละคนไปเอาไว้ศึกษานะครับ การติดตามของเขานี่คือจะเป็นในรูปแบบของการ การขอเปิ้น ประกาศเป็นคณะทำงานประจำหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้เปิ้นคอยให้คำปรึกษา แล้วก็ช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับ
ในส่วนของเทศบาลเองเนี่ยเราก็ได้มีการส่งเสริมนะครับ บ่ว่าทางกิจกรรมนะครับบ่ว่าทางด้านงบประมาณก็ดีซึ่ง กิจกรรมต่างๆเขาถือว่า ชมรมผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับมีบทบาทนะครับในการขับเคลื่อน นะครับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนประตูป่าค่อนข้างนักนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ภาวะของ สถานการณ์ของผู้สูงอายุนะครับในตำบลของเฮานะครับมี จำนวนนักขึ้นนะครับฉะนั้น ทางเทศบาลเองนะครับซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ดูแลทุกด้านนะครับโดยเฉพาะชมรมผู้สูงอายุนะครับในเขตของตำบลประตูป่านะครับขอรับการสนับสนุนงบประมาณซึ่งเราก็ได้จัดทำงบประมาณให้กับชมรมผู้สูงอายุหลายๆโครงการด้วยกัน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรา จะต้องเข้าไปดูแลนะครับคุณภาพชีวิตของ ทุกกลุ่มทุกองค์กรในในชุมชนนะครับ
ปหลวงบ้านเนาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เปิ้นจะมีบทบาทก็คือเปิ้นเป็นผู้นำชุมชนเปิ้นเป็นเปิ้นใกล้ชิดชุมชนเปิ้นเป็นหัวหน้าชุมชนนะครับนั่นเรื่องทุกอย่างของชุมชนเปิ้นก็น่าจะฮู้ดีฮู้ดีที่สุดนะครับเปิ้นก็จะเป็นคนคอย รับเรื่องจากชุมชนนะครับเพื่อให้คำปรึกษามาประสานงานกับทางชมรม แล้วก็ประสานงานกับศูนย์ช่วยเหลือผู้สูงอายุในอนาคตนะครับอสมที่เราได้เชิญชวนเปิ้นมาอยู่ในโครงการนี้นะครับเพราะว่าในพื้นที่เฮานี่แต่ละหมู่บ้านนะครับเปิ้นมีอสมเยอะอสมเปิ้น รู้ลึกนะครับเกี่ยวกับพื้นที่ดังนั้นเปิ้นก็สามารถคอยเป็นหูเป็นตาให้เฮาได้ถ้าเปิ้นเจอเรื่องต่างๆเปิ้นก็สามารถนำไปเล่า นำไปปรึกษาทางเปิ้นหลวงบ้าน ผู้สูงอายุมาปรึกษาเปิ้นเปิ้นก็นำเรื่องไปปรึกษาเปิ้นหลวงบ้านแล้วก็แล้วก็ เปิ้นหลวงบ้านก็จะนำเรื่องนี้มาหาเฮาครับผมคือชมรมหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือผู้สูงอายุในอนาคตครับ ส่วนรพสตนะครับก็คือเขาต้องการเชิญหน่วยงานภาครัฐในชุมชนของเขามาเป็นเครือข่ายเนาะ เพื่อเจ้าหน้าที่แกนนำของเขาลงพื้นที่แล้วไปเจอปัญหาต่างๆนอกจากเรื่องสิทธิ์เช่นเรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาก็จะสามารถนำเรื่องนี้เข้าไปปรึกษาเปิ่นได้ครับผมเขาก็เลยชักชวนเปิ่นมาเป็นหนึ่งในแกนนำของเขาในการ ขับเคลื่อนโครงการของเขาครับ
เพราะว่ามันมีเหตุเกิดแล้ว แล้วก็มีความ ทางผู้นำนี่ก็สนใจ ก็ก็สามารถที่จะเอาไปแก้ที่ ที่ ที่บ้านของของแต่ละหมู่บ้านที่เพิ่นเข้ามาอบรมเนาะก็มันก็ทำให้ โครงการของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จ พอพอพอไปได้ครับผม
ตัวผมเองนะเป็นประธานก็พยายามดึงความรู้ใหม่ๆครับ เข้ามาให้ เพื่อนๆของผู้สูงอายุภายในหมู่บ้านนะครับ บางหมู่บ้านก็โดนหลอกเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับ ป้อนะครับ มีการศึกษาติดตามกว่าลูกครับ คือลูกจะมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดที่ว่า พยายามจะหลอกลวงอะครับ ผู้สูงอายุ ไปในทางที่ไม่ดีอะครับ ยกตัวอย่าง อย่างจะซื้อรถกา หลอกคือป่อแม่ซื้อรถเป็นเงินสดแล้วจะผ่อนให้เนี่ยครับผมสุดท้ายก็ได้ผ่อนปิกมา สองสาม เดือนบ่ครบทุนนะครับแล้วก็เรื่องประเภทที่ดินพ่องเนี่ยนะฮะพยายามลูกจะอ้อนวอนขอให้พ่อแม่โอนให้ก้าอย่างเงี้ย แล้วก็บั้นปลายชีวิต ก็จะถูกทอดทิ้งนะครับมันก็ผมก็พยายามจะเอาความรู้ที่ได้อบรมมานะครับ ไปบอกให้เพื่อนๆครับ เมื่อ ในเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ เลยต้องเรียนรู้ให้มันตันลูกนะครับ พ่อก็ให้แนะนำที่ที่เพื่อนๆไปอู้ในวงสนทนามีการประชุมเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ไปแนะนำว่าเออไม่ต้องมาอู้ คือพ่อมีการศึกษาน้อยแต่พ่อก็ต้องเกิดก่อนลูกนะครับลูกไม่ต้องมาหลอกพ่อ ในเมื่อพ่อยังอ่ะพ่อมาฮื้อ จะไปฟ้าฮื้อเขาบ่อยเนาะ ถ้าเราไปแล้วสุดแล้วแต่ ลูกกี่คนสมบัติของเขานี่มันคือตึงเอาลูกหารกันเนาะ จะได้ทั่วกันทุกคนเนี่ยฮะถ้าฮื้อก่อนนี้มันแบบดีมันจะเป็นผลเสีย
ก็เห็น ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับใน เวลานะครับ หน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้ามาส่งเสริมนะครับก็ ความร่วมมือนะครับของผู้สูงอายุนะครับ มีความเข้มแข็งนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีบ่ว่ากิจกรรมอย่างต่างๆซึ่งก็ขอขอบคุณนะครับทางชมรมผู้สูงอายุในตำบลประตูป่าซึ่งมีทุกหมู่บ้าน
มีครับ อันนั้นเรื่องความร่วมมือของผู้นำต่างๆนะว่า เคยเคยประสานทำงานร่วมกันครับผู้นำหมู่บ้านทุกองค์กรเนาะก็เลย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้าน ที่เปิ่นก็มากันทุกคนนะครับที่ว่าให้ความสนใจในด้านสิทธิของผู้สูงอายุเพราะว่าแต่ในแต่ละหมู่บ้านน่ะ ลูกบ้านของผู้นำเปิ่นก็ประสบปัญหาที่เยอะเปิ่นก็บ่ฮู้จะไปปรึกษาไผเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันเปิ่นก็บ่ได้ฮู้กฎหมายทั่วไป ว่า เออถ้าเหตุเกิดขึ้นมาจะเอี้ยจะต้องจะทำอย่างไรเปิ่นบ่ฮู้ไงเพราะว่าถึงเวลาเปิ่นก็เปิ่นมายึดทรัพย์เลย แล้วก็บ่ฮู้จะแก้ปัญหาบ่ฮู้ไปปรึกษาไผ แต่เมื่อเราจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเปิ่นก็ฮู้ว่า ถ้าเวลามีเรื่องมีราว อะหยังจะต้องไปปรึกษาที่ไหนเพราะว่า ท่านอัยการเพิ่นก็ชี้แจงมาว่า ปรึกษาโดยไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็มันการกิจกรรมนี่ถ้าว่าเราบ่ทำต่อเนื่องมันมันก็ เอ่อจะหายหายไปแหเนาะว่าแต่ว่าอู้ถึงสิทธิ์มันมันจะว่าการเรื่องสินทรัพย์อันนั้นอย่างเดียวมันก็สิทธิ์ทุกทุกอย่างนะที่เปิ้นมาอธิบายมาเป็นพิธีกรนะบางคนมันก็บ่ฮู้ว่า สิทธิ์เมื่อเป็นผู้สูงอายุแล้วจะต้องมีอะไรอย่างจะต้อง สิทธิพิเศษกว่าคนหนุ่มที่เปิ้นจะได้รับเนาะแต่ว่าอย่างที่มาเนี่ยก็ส่วนมากคนจะ มีอายุนักกันแล้วเนาะเพื่อว่าต่อไปเปิ้นอาจจะ เป็นผู้สูงอายุขึ้นเปิ้นก็จะได้รู้ว่าสิทธิ์ของของท่าน มีอย่างพ้อง ก็เปิ้นก็จะได้ตอกบอกต่อต่อต่อไปก็
ส่วนปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของเรานะครับ เนื่องจากชมรมผู้สูงอายุตำบลประตูป่าของเรานะครับ เป็นชมรมในในพื้นที่นะครับไม่ได้เป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานของรัฐนะครับ บางครั้งการประสานงานหน่วยกับหน่วยงานข้างนอกนะครับเรายังไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านตรงนี้นะครับ เช่น เอกสารการติดการติดต่อที่เป็นระบบราชการนะครับ บางครั้งเรายังต้องขอความช่วยเหลือ จากทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ ในการดำเนินการในเรื่องตรงนี้ให้ให้เฮานะครับผมนี่ก็คือปัญหาส่วนหนึ่งนะครับผมอีกอีกอันหนึ่งก็คือ ปัญหาสำคัญนะครับ คือปัญหาโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราจัดอบรมเนาะเราก็อยากให้คนมาเยอะๆ แต่เปิ้นกว่ากันนะครับ ดังนั้นก็คือมันก็ต้องได้ลดขนาดการอบรมให้น้อยลง กระชับเวลานะครับผม ซึ่งการอบรมของเราก็ปฏิบัติตามมาตรการโควิดทุกอย่างครับผม เจลแอลกอฮอล์คัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้างานแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ หลังจากที่เรา ได้ทำการอบรมไปเรียบร้อยนะครับ การขยายผลของเราคืออนาคตเราจะมีอยู่สองกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกเลยก็คือการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเราได้ตั้งเป้าว่าเราจะประชาสัมพันธ์แจกแผ่นพับกับ กับ แหล่งชุมชน โดยเฉพาะตลาดนัดนะครับผมเพราะว่าประตูป่าเรามีตลาดนัดนะครับเป็นเป็นแหล่งชุมนุมของผู้คนอยู่ละเราก็ถือโอกาสนี้ในการเผยแพร่ความรู้แจกแผ่นพับเพื่อเปิดได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็วางแผนต่อไปว่าเราจะดำเนินการจัดตั้งศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุนะครับ โดยที่เราจะขอ ขอตั้งแกนนำที่เราให้ความรู้เปิ่นในการอบรมวันนั้นขอให้เปิ่นมาเป็นคณะทำงานประจำศูนย์เฮาครับผมแต่ละหมู่บ้านเพื่อผู้สูงอายุเปิ้นมีปัญหาอย่างเปิ้นก็จะได้แจ้งแกนนำแกนนำก็คือคำปรึกษาเปิ้นรับรับเรื่องร้องเรียนรับเรื่องปรึกษามาที่ศูนย์นะครับศูนย์ก็จะดูแลให้แล้วก็ประสานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ